ครับตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับมอเตอร์ brushless 24 โวลต์ 500 วัตต์ 3,700 รอบนะครับ brushless 24 โวลต์ 500 วัตต์ 3,700 รอบ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ขนาด 0.6 แรงม้านะครับ 0.6 แรงม้านี่เราใช้กับตัว รถไฟฟ้าเล็กๆนะครับสกูตเตอร์เล็กๆได้นะครับ ไม่ถึง 1 แรงม้านะครับ 24 โวลต์ 500 วัตต์ ตัวนี้จะหมุนอยู่ที่ 3,700 รอบนะครับ ก็ สำหรับท่านที่มีตัว speed Controle อยู่แล้วนะครับ เป็น speed Controle brushless นะครับ ต้องเป็น 3 สายแบบนี้นะครับ 3 สายแล้วก็มี Hall sensor นะครับ มี Hall sensor HALL นะครับ ในการ ป้อนสัญญาณกลับไปที่กล่องนะครับ แล้วก็ทำให้กล่องป้อนไฟกลับมาที่มอเตอร์นะครับ ควบคุมความเร็วรอบ ควบคุมทิศทางแล้วก็สร้างความ เที่ยงตรงของรอบมอเตอร์นะครับ ให้มีประสิทธิภาพสูง ตรงนั้น ไม่เป็นไรนะครับ ตัวมอเตอร์นี่น้ำหนักอยู่ที่ นะครับเดี๋ยวเราลองชั่งดูเลย น้ำหนักอยู่ที่ 2,900 กรัมนะครับ 2,900 ตัวนี้นะครับ ขดลวดเยอะนะครับ 2,900 กรัมก็คือ 2.9 ขีดนะครับ ตัวมอเตอร์ 24 โวลต์ 500 วัตต์นะครับ มีพัดลมในตัวนะครับ มีพัดลมอยู่ด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เพลาก็ตามขนาดที่ท่านดูมาจากหน้าเว็บเลยนะครับ